สวัสดีครับ พบกับผม ธามเมอร์ กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ขอนำเสนอ
Hashtag love all around X Kim Muck. Hashtag love all around X Kim Muck. Hashtag love all around X Kim Muck.
<laughs> Hashtag Love all around at เข้มมุก <laughs> จะมีเรื่องราว Twitter อะไรเกี่ยวกับ Hashtag นี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาอ่านทวิตพร้อมรีวิวไปกับทุกๆข้อความนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็สามารถกดปุ่มติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปนะครับ ของช่อง TIME กระแสกันได้เลยนะครับสำหรับ Hashtag นะครับ Love All Around X เข้มมุกนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมนะครับของ Twitter เข้มมุก Official นะครับ โดยเข้มมุก Official นะครับ ได้ทวิตว่าสวัสดี สิบหก กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ เฮ้ย ไม่ใช่ วันนี้วันหวยออกตั้งหาก ขอให้รวย ขอให้รวย ยังจำได้ไหมว่าเราเคยมีนัดกันนะครับ กับ Hashtag Love All Around X เข้มมุกนะครับ โดยวันนี้พร้อมไหม ถ้าพร้อมก็มาค่ะ หนึ่งทุ่มครึ่ง อย่าใช้แท็กก่อนเวลานะคะ แล้วเจอกันค่ะ ก็คือเมื่อ หนึ่ง วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีการนัดรวมพลนะครับ กับการรีทวีตปั่นแท็กนะครับ ของ Love All Around X เข้มมุกนะครับ โดย แฮชแท็ก นี้นะครับ ตอนแรกมีการนัดปั่นเทรนนะครับ ตอน สิบโมงครึ่งของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็คือวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับ แต่พอดีว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ทาง Twitter นะครับ เราก็เลยเลื่อนในการเล่น แฮชแท็ก นี้มาในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บ้านเข้มมุก Official นะครับ ที่มีกิจกรรมการปั่น แฮชแท็ก ฟินๆนะครับ มาให้ดีต่อใจชาวเราเหลือเกินนะครับ โดย แฮชแท็ก Love All Around X เข้มมุกนี้นะครับ ร่วมบอกรักน้องๆ และส่งต่อความปรารถนาดีให้เพื่อนๆเราชาวเข้มมุกนะครับ Valentine Day Special Twitter After Party นะครับ อาจจะมีใครทวิตเกี่ยวกับเรื่องราวของเข้มมุกอย่างไรกับ แฮชแท็กนี้มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับ แฮชแท็ก Love All Around X เข้มมุกนะครับ เราจะมาดูความคิดเห็นยอดนิยมนะครับ ไล่เรียงลำดับลงมาเลยนะครับ นะครับกับทวิตแม่ด้าของเรานะครับ Panda เค เอ็ม Official นะครับ แม่ด้าคิดว่าแม้จะมีมุมมองชีวิตที่ต่างกัน แม้จะมาจากคนละพื้นที่ก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไรเลยที่จะยืนและเดินเคียงคู่ร่วมกันไป นะครับ แล้วก็ ตามด้วยอีโมจินะครับ หัวใจสีมุก หัวใจสีเข้มนะครับ เราไม่อาจรู้ได้หรอกว่าระหว่างทางจะมีเหตุการณ์อะไร แต่ขอให้มั่นใจว่าเราจะจับมือและก้าวไปด้วยกัน นะครับ สำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ มีการปาโมเมนต์กันเยอะเหลือเกินนะครับ จากกองละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ ก็ทำให้ชาวเรานะครับ ได้ฟินต่อหัวใจกัน มีความสุขกันทั่วหน้ากันทุกคนเลยนะครับ และก็ต้องขอเรียนนะครับ แฟนชาว TIME กระแสทุกๆท่านนะครับ ช่องของ TIME กระแสนะครับ ก็นำเสนอข่าวของ เข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์เป็นหลักนะครับ เวลาผมจะทำคลิปคลิปหนึ่งถึงเขาทั้งคู่นะครับ ผมก็จะ สนับสนุนสร้างพลังบวก สร้างผู้ติดตามให้เพิ่มขึ้นนะครับ ให้มีผู้ติดตามนะครับ รักในความเป็นเข้มหัสวีร์ รักในความเป็นมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ ส่วน คลิปอื่นๆนะครับ ที่ผมทำ ไม่ว่าจะ เรื่องเผาขนนะครับ ที่พี่เข้มเรานะครับ แสดงคู่กับน้องการ์ตูนนะครับ หรือว่าเรื่องคู่แค้นแสนรักนะครับ ที่ผม ทำมุกดานะครับ ร่วมกับพี่ไมค์ภัทรเดชนะครับ อันนั้นก็เป็นในส่วนของผลงานของเขาทั้งคู่นะครับ ยังไงถ้าสนับสนุน เข้มหัสวีร์สนับสนุนมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ เพื่อนร่วมงานพี่น้องที่ร่วมงานกับทั้งคู่นะครับ เราก็จะสนับสนุนเช่นกันนะครับ ก็ เรียนกันตามตรงตอนนี้นะครับ ก็คือไม่อยากให้ทางช่อง TIME กระแสนะครับ มีดราม่าอะไรเลยนะครับ อยากที่จะให้ดูกันที่ผลงานกันมากกว่านะครับ ในเรื่องส่วนตัวในเรื่องหัวใจของแต่ละคนนะครับ ก็ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของพวกเขานะครับ เราจิ้นได้มโนได้ ก็เป็นเรื่องของเราเป็นความสุขของชาวเรานะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ที่เราจะจิ้นที่เราจะเชียร์ให้เขาทั้งคู่ เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงกันนะครับอ่าก็เรียนตามตรงกันตรงนี้นะครับว่าเอ่อ ไม่อยากให้มีดราม่าอะไรผ่านทางช่อง TIME กระแสเลยก็ เป็นที่เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดชาวเราชาว TIME กระแสที่แท้จริงก็จะเข้าใจตรงตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมอ่ะย้ำอยู่เสมอนะครับ ในจุดประสงค์ในการทำคลิปต่างๆนานานะครับอ่ะมาดูกับ แฮชแท็ก Love All Around เข้มมุกกันต่อดีกว่านะครับ นะครับมุกดาสเตชันนะครับ ไม่ถูกหวยไม่เป็นไร แค่ถูกใจเธอก็พอ นี่ครับผม มุกดาสเตชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูหน้าอาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าดูใจอาจจะได้มีแฟน <laughs> นี่ครับ น้องตะมุกสวยมากครับ คุณน้ำสอใสนะครับ มุกดุนะ เข้มไหวหรอ <laughs> เดี๋ยวครับ <laughs> เดี๋ยวสีหน้าเขาทั้งคู่ <laughs> เข้มมุก Official นะครับ โลกของวิทยาศาสตร์เป็นรูปวงกลม แต่ถ้าโลกของเราสองคนเป็นรูปหัวใจ บ้านคนรักเข้มหัสวีร์นะครับ ความรักที่แปลว่าเข้มมุกนะครับ เครดิตพี่กล้วยบ้านคนรักเข้มนะครับ คุณลาลินะครับ ขอให้หัวใจสีขาวดำอยู่คู่กันเหมือนพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ ใครบอกว่าหัวใจสีขาวหัวใจสีดำ มีแต่หัวใจสีมุกกับหัวใจสีเข้มเท่านั้นล่ะครับ <laughs> ก็จิ้นกันไปนะครับ ดมกาวกันไป <laughs> คุณเดอะลิตเติ้ลบิทนะครับ กาแฟมีรสขม ส่วนผมมีคุณคนเดียว ใครนะจากแคปชั่นอ่ะ เธอหน้ามอง หัวใจสีมุก วันนั้น ลบแล้วเปลี่ยนรูปเปลี่ยนแคปชั่นเป็นสวยครับ หัวใจสีมุกยังจำได้ <laughs> เครดิต ไอ จี มุกและหัด มีใครจำ แคปชั่นนั้นได้หรือไม่นะครับ ก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ <laughs> คุณเดอะลิตเติ้ลบิทนะครับ เปลี่ยนจากหัสวีเป็นหัสรีได้ปะ ยืนหนึ่งเรื่องนางรี ใครรีเก่งเจอหัสวีได้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของกองละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ ว่าแต่ ได้รับบทเป็น นางรีนะครับ เราก็ขอเข้า ไอ จี ไปดูนางรีกันนะครับ นี่ครับ มาเข้าสู่ ไอ จี ของหัสวีนะครับ วันนี้หัสวีนะครับ โพสต์ภาพนี้นะครับ อ่า เท่เหลือเกินนะครับ พี่เข้มเรานะครับ อ่า มาดูนะครับว่าพี่หัสวีเราได้รีสตอรี่อะไรทาง ไอ จี กันบ้างครับ รีมาจากคุณกันนารีนะครับ ก็คือผู้จัดการนะครับของน้องมุกดานะครับ นี่ครับ มีภาพเคียงคู่กันนะครับ ขณะเปียกปอนนะครับ ร่วมกับน้องมะเหมี่ยวด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เป็น นะครับ รีของพี่ตั้มนะครับ พี่ตั้มได้ ถ่ายช็อตนี้ไว้ <laughs> นี่ครับ มีความยิ้มแก้มปรีนะครับ กับเพื่อนสนิท <laughs> อ่า แล้วก็นะครับ รีของคุณติ่งนะครับ อ่า เป็นภาพภาพนี้นะครับ วันนี้ชายหล่อนะครับ อ่า แล้วก็รีของคุณ ตุ๊กใช่ไหมครับ อ่า ถ้าเกิดอ่านผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ อิ่มทั้งกองนะครับ นะครับ เป็นอาหารนะครับที่แฟนคลับพี่เข้มนะครับ จากต่างประเทศนะครับ ส่งมาให้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้เป็นของตัวเองนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็รีมาจากพี่กนารีทีนึงครับนิดนึงนะครับ เป็นฉาก อ่า ฉากหนึ่งนะครับ ในกองละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ โดยผู้ที่กำลัง อ่า เปียกปอนอยู่ตรงนั้นก็ <laughs> เป็นน้องมะเหมี่ยวนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เขาทั้งคู่ อ่า อยู่ กันบนฝั่งนั้นนะครับ <laughs> อ่า มาดู ไอ จี ของน้องมุกดานรินทร์รักกันบ้างนะครับ นี่ครับ เป็นภาพภาพนี้นะครับ กาแฟหอมกรุ่นนะครับ นี่ครับ ปาโมเมนต์มา กันวันที่ สิบหก อีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาพนี้จะสื่อถึงอะไรนะครับ ชาวเราจะมโน ไปแค่ไหน อ่ะ ก็มโนกันนะครับ <laughs> นี่ครับ น้องมุกดานะครับ ได้รีสตอรี่อันนี้มานะครับ ไข่ต้ม ห้าบาท บีบทำไมงอง กลับมาสู่ แฮชแท็ก love all around เข้มมุกกันต่อนะครับ นะครับ แม่ด้าเรานะครับ บอกว่าขอบคุณพี่เพชรผู้กำกับใจดีที่เป็นธุระคอยแบ่งปันภาพดีๆ โมเมนต์ดีๆ ให้เราได้อบอุ่นหัวใจเครดิต ไอ จี พี่เพชรนะครับ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ผู้กำกับพี่เพชรเหลือเกินนะครับ ที่ปาโมเมนต์มาให้ชาวเราได้ฟินต่อเนื่องกันทุกวันเลยเชียวนะครับ ก็ปามาให้ชาวเราเยอะๆนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย <laughs> นะครับ คุณต้อสมุยนะครับ บอกว่าอยากเป็นแว่นให้เธอใส่ถึงจะไม่ได้อยู่ในใจแต่ก็อยู่ในสายตานะครับ อ่า แว่นนี้คุ้นๆไหมครับว่าเป็นแว่นของใคร <laughs> ก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับ <laughs> บ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ เครดิตคุณยุ้ยออสตานะครับ ภาพภาพนี้ เข้มมุก Official นะครับ ข้างขวามีดอกไม้ ข้างซ้ายมีกายคุณนะ ขอบคุณเครดิตนะครับ ของคุณก้องยูเฟมีนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ นะครับ หล่อสวยนะครับ เต้าแฝด <laughs> บ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับ นายคือรอยยิ้มของพวกเรา คุณลาลินะครับ ทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาคลั่งรักมาแล้วทั้งนั้นค่ะ นะครับ <laughs> บ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับ ความรักมันอยู่รอบๆตัวนายนั่นแหละ ไม่เคยจางหาย นะครับ เป็นของขวัญนะครับ ที่บ้านพี่เข้มเรานะครับ ให้นะครับ คุณเดอะมูนนะครับ ไม่ใช่ความลับแต่ก็ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจ ไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจ ไม่นานก็ช้าถึงหัวใจ ก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีนะครับ นี่ครับ พ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ จากโซเวรีนะครับ <laughs> เข้มมุก Official นะครับ น้ำอัดลมทำให้ผมชอบเรอ น่ารักแบบเธอทำให้ผมชอบใจ อันนี้เป็นภาพจากกองละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ <laughs> เข้มมุก Official นะครับ สำคัญกว่ามือถือก็อาจจะเป็นมือของเธอก็ได้นะ ขอบคุณภาพค่ะ งานแมคโครนะครับ เป็นงานนะครับที่อยู่ในความทรงจำของชาวเราเหลือเกินนะครับ <laughs> วันนั้นทวิตกันเป็นแสนเนี่ยใช่ไหมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เค เอ็ม Statistic นะครับ ถึงแม้ว่าวันวาเลนไทน์จะผ่านไป แต่ใจฉันยังอยู่ที่เธอรักกันนะ ชาวเข้มมุกนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพจาก ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment นะครับ เรียกได้ว่าตอบสนอง เอ่อ ความฟินของคนดูมากจริงๆนะครับ กับภาพภาพนี้นะครับ มุกดาสเตชันนะครับ จีบได้นะ เรียนฟ้อนรำมาแล้ว <laughs> ภาพนี้เหมือนนางรำเลย <laughs> สวยครับ น่าจะเล่นบท เอ่อ เป็นเจ้าทางเหนืออะไรเงี้ย ผมก็ว่าน่าจะเข้านะครับ <laughs> คุณพลอยรุ้งนะครับ ให้ความสุขอบอวล ให้ความรักรอบกาย ให้รอยยิ้มสุขใจคงอยู่ตลอดไป คุณ เข้มมุก Official นะครับ ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ <laughs> Love All Round X เข้มมุกนะครับ เอ๊ะ คนข้างหลังเป็นใครครับ คนข้างหลัง <laughs> เข้มมุก Official นะครับ ขาดแว่นโลกคงเบลอ ขาดเธอโลกคงพังนะครับ นะครับ ปาภาพนี้มาอีกแล้ว <laughs> ใช่แว่นที่พี่เข้มเราประมูลกับน้องตะมกนะครับ ในงาน meeting หรือเปล่า อ่า แพนด้าเข้ม Official นะครับ วันนี้เป็นวันออกสลากกินแบ่ง แต่ความรักของเราที่มีต่อลูกชายและลูกสาวแม่ด้าไม่เคยแบ่งให้ใครอื่นเลย <laughs> นี่ครับ แม่ด้าเรานะครับ เหนียวแน่นนะครับ กับคู่นี้จริงๆนะครับ บ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับ เหนื่อยแค่ไหนหัวใจก็ไม่ท้อ ไม่ท้อที่จะรักนาย เครดิตบ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับ พี่เข้มเงยหน้าครับ <laughs> เงยหน้าหน่อยครับ พี่เข้ม คุณจารุณีนะครับ แม่ขอให้ลูกๆของแม่มีความรักที่สวยงาม รักกันไปนานๆ ดูแลกันไปนานๆ เดินจูงมือกันไป ไม่ทอดทิ้งกัน แบบไหนก็คือรัก แต่แม่เอาจริงนะ อย่าถือสาแม่ แม่เอาใจช่วยลูกเสมอ แม่รออยู่ แม่ไม่รีบ แม่รอได้ ปรอ คนที่รักลูกและลูกรัก เรารักเขาและเราก็รักกันไว้เถิด <laughs> นะครับ ความรักนะครับของแม่นะครับที่มีให้กับลูกๆนะครับ ก็หวังว่าลูกๆก็จะรักกันนะครับ <laughs> คุณปุ้มปุ้ยนะครับ เพื่อเธอตลอดไปรอยยิ้มของฉัน อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอเธอ จะอยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้ <laughs> ในคนน้ำสอดใสนะครับ เราต้องไปแจ้งกรมที่ดินไหมว่าที่ตรงเนี่ยเป็นที่ของเรา <laughs> นี่ครับ เบื้องหลังแห่งความรัก <laughs> เข้มมุก Official นะครับ จะอยู่ข้างหลังเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โยงกับภาพเมื่อสักครู่นี้เหลือเกินครับ เข้มมุก Official นะครับ ถ้าอยากได้หัวใจต้องซื้อเครื่องในไก่หรือเครื่องในหมู พาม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  <laughs> อ่า คุณลาลินะครับ คนจริงโอนตินต้องละลายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทวิตอันเก่าหรือเปล่าครับ โดยแม่หนิงถามว่า เอ่อ อีหยังอ่ะ เห็นป่ะ อีโมจินะครับ สีน้ำเงินมาหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรนะครับ โดยณรินทร์รักนะฮะ ก็ถามว่าแคปชั่นสื่อถึงอะไรเหรอ หัสวีตอบว่ามุกมก <laughs> อ๋อ เป็นมุกนั่นเองนะครับ <laughs> โอ้ย เห็นแล้วแบบฟินเหลือเกินนะครับ กับแฮชแท็กนี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดใครที่อยากจะรับชมความฟินแบบนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ทาง Twitter นะครับ เรียกได้ว่า Love All Around เข้มนะครับ ปิดจบนะครับ ตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาฬิกานะครับ ปิดจบที่ หกหมื่นสี่พันหกร้อย ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ จะถึง หนึ่งแสน ทวิตแล้วนะครับ เรียกได้ว่าด้อมเนี่ยสุดยอดมากจริงๆนะครับ ในการปั่น แฮชแท็ก เกือบทุกๆ แฮชแท็กเลยนะครับ และวันนี้ แฮชแท็ก Love All Round เข้มมุกนะครับ ก็นะครับ อยู่ในอันดับความนิยมที่ สิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถไปติดตามรับชมรับฟินกับ แฮชแท็กนี้กันได้ทาง Twitter นะครับ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็สามารถกดปุ่มติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับ อ่า ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดกับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยอย่างยิ่งนะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ชาวเราได้ฟินกันทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผม ธามเมอร์ แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ